เสียงเครื่องยนต์เฮลิคอปเตอร์คำรามบนท้องฟ้ากล้องแพนผ่านแนวชายแดนที่เต็มไปด้วยหมอกและธงชาติไทยที่ปลิวไสวอย่างสง่างาม เสียงบรรยาย นี่คือเสียงแห่งศักดิ์ศรี เสียงของแผ่นดินที่ไม่มีวันยอมให้ใครย่ำยี วันนี้ แม่ทัพภาคที่ 1 คนใหม่ประกาศจุดยืนอย่างชัดเจน หมดเวลา สำหรับการละเมิดแผ่นดินไทย เสียงดนตรีจังหวะเร็วเร้าใจขึ้น ประชาชนไทยทุกคน ถึงเวลาที่เราต้องรวมใจส่งแรงสนับสนุนให้กองทัพไทยแสดงพลังแห่งความกล้าหาญอีกครั้ง กดติดตามกดไลค์และแชร์เพื่อให้โลกได้รู้ แผ่นดินไทยไม่มีวันถอย จบฮุกประมาณ 12 วินาที ดนตรีลดระดับเหลือเสียงกลองทหารเบาๆ เสียงบรรยาย หลังจากเข้ารับตำแหน่งได้เพียงไม่กี่วัน แม่ทัพภาคที่ 1 คนใหม่พลโทอนุชา ศรีวัฒน์ได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่ไม่ธรรมดา เขาไม่ได้เป็นเพียงนายทหารในเครื่องแบบ หากแต่เป็นนักปกป้องแผ่นดินที่ตั้งใจจะรักษาเกียรติและอธิปไตยของไทยเหนือทุกสิ่ง รายงานจากพื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดสระแก้วและจันทบุรีเผยว่า มีกลุ่มกำลังเขมรจำนวนหนึ่งได้เคลื่อนเข้ามาตั้งฐานเล็กๆล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยอ้างว่าเป็นพื้นที่ยังไม่ชัดเจน แต่สำหรับแม่ทัพอนุชาแล้วคำว่าไม่ชัดเจนไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของเขา เช้าวันนั้นขบวนรถทหารไทยหลายสิบคันเคลื่อนเข้าสู่พื้นที่ชายแดน เสียงเครื่องยนต์ดังก้องไปทั่วหุบเขา ปลุกให้ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงออกมายืนมองด้วยสายตาแห่งความภาคภูมิใจ แม่ทัพภาคหนึ่งลงจากรถด้วยท่าทีมั่นคงเสื้อเกราะสีดำสะท้อนแสงแดดยามเช้า ดวงตาของเขาแน่วแน่ราวกับเหล็กกล้า เขาเดินตรวจแนวชายแดนด้วยตนเองพร้อมสั่งให้กองกำลังลาดตระเวนเข้มงวดทุกจุด เราจะไม่ให้ใครล้ำแม้แต่มิลลิเมตรเดียว คำสั่งนี้ถูกส่งต่อไปยังทุกหน่วยในเวลาไม่ถึง 10 นาที จากนั้นขบวนทหารไทยกว่า 200 นายถูกจัดระเบียบในแนวรบแถวเรียงตรงแน่นดังกลองรบสะท้อนในอากาศสื่อมวลชนหลายสำนักถูกเชิญให้มาบันทึกภาพเหตุการณ์นี้ เพื่อให้ทั่วโลกเห็นถึงจุดยืนของกองทัพไทยในยุคใหม่ เข้มแข็งเด็ดขาดและปกป้องทุกตารางนิ้วของผืนแผ่นดิน แม่ทัพอนุชากล่าวสั้นๆกับผู้สื่อข่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า นี่ไม่ใช่การข่มขู่แต่นี่คือการปกป้องหากยังมีใครไม่เข้าใจคำว่าอธิปไตยไทย วันนี้จะได้เข้าใจ เสียงคำสั่ง จัดแถว ดังก้องขบวนทัพเคลื่อนตัวพร้อมกันเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่ ดวงอาทิตย์ส่องสะท้อนกับหอมวกเหล็กของทหารราวกับประกายแห่งเกียรติยศ กล้องแพนช้าๆผ่านใบหน้าทหารทุกนายที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เสียงประกาศจากวิทยุสนามดังขึ้น หน่วยลาดตระเวนที่ 3 รายงาน กำลังเขมรถอนกำลังออกจากจุดสกัดแล้วครับผม เพียงไม่นานข่าวดีนี้แพร่กระจายไปทั่วค่าย แม่ทัพอนุชายืนยิ้มเล็กน้อยก่อนกล่าวกับนายทหารรอบตัวว่า นี่แหละ พลังของระเบียบวินัยและศักดิ์ศรีแห่งชาติ บ่ายวันนั้นบรรยากาศชายแดนกลับสู่ความสงบแต่ความรู้สึกของประชาชนกลับเต็มไปด้วยพลังแห่งความภาคภูมิใจ ภาพของทหารไทยยืนรักษาแนวชายแดนกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของความกล้าไม่ถอย เสียงบรรยายต่อเนื่อง นี่คือสิ่งที่ประชาชนรอคอยมานาน แม่ทัพที่ไม่เพียงสั่งแต่ทำให้เห็น แม่ทัพที่เข้าใจหัวใจของทหารและเสียงของประชาชน แม่ทัพที่กล้าเผชิญหน้ากับความท้าทายโดยไม่ลังเล เขาไม่ได้มององค์การเคลื่อนไหวของเขมรเป็นเพียงเหตุการณ์เล็กๆ แต่เป็นการส่งสัญญาณไปยังทุกฝ่ายว่า ประเทศไทยพร้อมตอบโต้ทุกการละเมิด ไม่ว่ามันจะมาจากที่ใดหรือในรูปแบบใด เสียงดนตรีเข้มขึ้น ค่ำวันเดียวกันกองทัพไทยได้ทำพิธีชักธงขึ้นสู่ยอดเสาณฐานปฏิบัติการชายแดนเสียงเพลง ความฝันอันสูงสุด ดังขึ้นอย่างทรงพลังแม่ทัพอนุชายืนมองธงชาติที่โบกไสวเหนือแนวเขตแดน พร้อมคำพูดสั้นๆแต่สะท้อนความหมายลึกซึ้ง แผ่นดินนี้เราได้มาอย่างมีเกียรติและเราจะรักษาไว้อย่างมีศักดิ์ศรี เสียงบรรยาย ขณะที่แสงสุดท้ายของวันลับขอบฟ้า เสียงลมพัดผ่านแนวชายแดนไทยเบาๆแต่เต็มไปด้วยความหมายเพราะในวันนี้ โลกได้รับรู้ว่าไทย ไม่ใช่แค่ประเทศเล็กๆในแผนที่แต่คือชาติที่มีหัวใจยิ่งใหญ่และพร้อมจะยืนหยัดเพื่อปกป้องสิ่งที่เรียกว่าบ้านเกิด จังหวะเพลงช้าอบอุ่น ภาพตัดสลับระหว่างธงชาติไทยโบกไหว กับใบหน้าทหารหนุ่มที่มองไปยังขอบฟ้า เสียงบรรยาย ปิดท้าย นี่คือเรื่องราวของแม่ทัพภาคที่ 1 คนใหม่ผู้เปลี่ยนชายแดนจากเส้นแบ่งแผ่นดิน ให้กลายเป็นเส้นแห่งศักดิ์ศรี ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อให้เสียงนี้ดังไปทั่วโลก เพราะประเทศไทย ไม่มีวันถอย